ใกล้หมดแล้ว
สวัสดีค่ะ ขายเงาะขายเงาะแล้วคุณลุง มีแค่นี้เหรอคะ
เอาหมดซะเอาชิมเลย
ซิมมาสั่น นี่เท่านี้บ่ เหมาให้เลย จะได้กลับบ้านใช่ไหม คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบกว่าแล้ว
ป้าดมาขายตีขายเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกก็จ้า โอ้แดดแดดกระสูติจ้า อืมขายมาโดนยังหรือขายผลไม้ตามฤดูกาล
ฤดูกาล
ฤดูกาลมาสั่นเด้ ฮ้อนป่ะจ้าฮ้อนเนาะ
ครับ
ฮ้อนกระสูสูเด้อเป็น
มาหาก็ไม่ได้กินครับ
จ้าเนาะเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้จ้า ลงไปดูก่อนนะไม่ต้องอะไรมาก เนาะ เอาเบิร์ดนั่นละจะได้กลับบ้านนั่นวะไม่ไปเออไม่กลับก็ไปหาซื้อแนวใหม่มาขาย กลับบ้านไปพักผ่อนสักวัน โควิดไม่กลัวกลัวอดเนาะ <laughs> ให้ชิมมาสั่งชิมยัง ชิมดูก็ดีเนาะ แต่มัน เงาะอะไรก็อร่อย ที่นี่ไม่ได้เดี๋ยวฝากลุงไปทิ้ง ไปนะ <laughs> ตั้งใหญ่เลย เดินขายแถวนี้ทั้งวันเหรอ หรือจอดขายเป็นที่
ครับร้อยสี่สิบเก้าครับ
มันนี่กระเท่าเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ สี่โล
สี่โล
อ๋อ เอาให้ลุงคนนั้นกินหน่อย เอาให้ลุงคนนั้นกินหน่อย เอารถเอาให้เล่าเราก็เอาซะนะจ้ะเอาจะมาเอาเงิน
ให้หมดเลยจ้า
ให้หมดเลยค่ะ เอาให้ให้ไปกินเลย อันนี้ไม่ต้องทอนค่ะ ไม่ต้องทอนเด้อกลับบ้านนอนเด้อ ไปขอบคุณค่ะวันหลังก็ขอให้ขายดีๆเด้อหนูฝากกินนะจ้าลุง <laughs> ไป ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะปันกันเป็นกำลังใจให้อ้าย โอเคค่ะขอบคุณนะคะ เนี่ยเขาก็ได้บอกฮะ ซื้อที่อื่นก็สองร้อยเป็นสี่โลกว่า
จ้า